อ่ะใช่
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ Tierlist เองโดยในหมวดหมู่นี้จะเป็นหมวดหมู่เออแหละเป็นหมวดหมู่เนี่ยเป็นหมวดหมู่ที่เราอ่ะ
เอ้ยเป็นคนขัดขวางเว้ย
เป็นของที่เราควรจะไปเข้าค่ายลูกเสือไหมนั่นแหละ
ใช่
อีกแล้วเหรอ
ใช่คือเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
มันมีของแปลกๆด้วย
สองพันยี่สิบสามอ่ะ อ่ะ
เอ้ย
คือเดือนตุลาคมปีที่แล้วอ่ะเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ธันวาหรือเปล่าวัยรุ่น
ผมได้ผมได้โอบกับเพื่อนผมน่ะ ไปเข้าค่ายลูกเสือตามภาพนี้นะครับ
เดือนตุลาครับ
นั่นแหละครับ โอเควันนี้เราเราจะเราจะมาจัด Tierlist เองโอเคมา
เหรอ
สอง
อันแรกเป็นอะไรครับ
แมวครับ
อันแรกเลยวะแมวเอามาทำไม
เอามาทำอะไรครับ
มาทำอะไรครับ
แมว ใช่ เอามาทำอะไรครับ
อันที่สองครับทิชชู่เปียก
เป็นตัวห่วงเปล่าๆเออจำเป็นอยู่
อ่าถ้ามีก็ดี
จำเป็นจำเป็น เออถ้ามีก็ดีถ้ามีถ้ามีก็ดีอย่าติดคุกไป
ยา อ่ะ <laughs> ไม่ไม่ยาแบบ ยาเผื่อเราไม่สบายอ่ะ
จำจำเป็นจำเป็นล้อเล่นจำเป็นจำเป็น
ยาอะไร
ยาแบบเผื่อเราเผื่อเราแพ้
เออยาอะไรก่อนยาอะไรก่อน
เผื่อเราแพ้
อ๋อ
ไม่ใช่ยาบ้า
อ๋อแบบ
ยาแก้แพ้
ยากันไข้ใช่ป่ะ
เออยาค่ายาแก้แพ้พวกเนี้ย
ยากันไข้ยาแก้แพ้อะไรพวกนั้น
แล้วต่อไปครับฉี่ครับ
เออ หาอะไรนะ
ใช่
ฉี่ครับ
คืออะไรนะ
ฉี่
ฮะ
เอ
เอาฉี่ไป
ฉี่
เอามาทำอะไร
ทำไมวะ ติดคุกไม่ใช่อะไรติดคุก
ขนมปัง
ขนมปัง ดีถ้ามี
เอ้ยเอาฉี่ไปติดคุกเอ้ยดีถ้ามี
ดีถ้า
พระ
พระ
เออเอามาทำไมวะ
เอามาทำอะไร เฉยๆอ่ะเฉยๆก็ได้เผื่อมีพระมาเดินมาบิณฑบาต
เออเฉยๆก็ได้เผื่อเผื่อมีพระคุ้มครองพระคุ้มครอง
นารุโตะ นารุโตะ
เอามาทำอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาทำอะไร
ไม่ต่ออันนี้
ไม่ไม่ไม่
เอามาทำอะไร
อ๋อจำเป็นจำเป็นเขาจำเป็นเลยแบบโคตรจำเป็นไปเอาไม่จำเป็นอันนี้จำเป็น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 
เบา
ผู้ชายคนนี้
จำเป็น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 
เคยเป็นบ้า
โห
จำเป็นจำเป็น
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
จำเป็น
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
แต่เขาได้รับการบำบัด จนสามารถกลับบ้านได้
ไม่ ถ้าเป็นมังงะหรือมังงะ
ก็ยึดไปอยู่ดี
ก็ เฉยๆเยอะเฉยๆ
เฉยๆเหอะเฉยๆ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟ เอามาทำอะไร
มาทำไมวะ
เออ
เต็นท์
จำเป็น
เป็นเหรอวะ
จำเป็น
จำเป็นเด้อ
ตอนเราขึ้น
ไม่ใช่เราที่นอนไม่ใช่เห
ถือ
ม
รอ
จำเป็น ก็เผื่อใช้ไงเอาไปไว้ก่อน
ถุงมือ
ตอนเราขึ้นม
จำเป็น เผื่ออากาศหนาวเอาไปด้วย
จำเป็นจำเป็น
ถุงยาง
กรุงเทพไม่เคย
ติดคุก ติดคุกไปเลย
ประเทศไทยไม่เคยหนาวด้วยเหรอวะ ไม่เห็นจำได้เลย
ไอ้ก็เอาไว้เผื่อแบบเผื่อปีนภูเขาอะไรพวกเนี้ย
ทิชชู่ ทิชชู่ไว้ไหนดี
อ๋อ
เฉยๆเฉย
เออ มีถ้า
ดีถ้ามีอ่ะดีถ้ามีก็ได้ดีถ้า
ดีถ้ามี ดีถ้ามี
นม
ติดคุกไปเลย ไปไปไกลๆเลย
น้ำ
น้ำ น้ำ
จำเป็น
จำเป็น
จำเป็นโคตรโคตร
เออ
น้ำหอม
เอามาทำอะไร
เอามาทำไมวะ
ฮะจะฉีดล่อผู้
บุหรี่
เฉยๆแล้วกันน้ำหอมเฉยๆก็ได้
หญิงมาเหรอ ติดคุก
ไอ้บุหรี่เอาไปติดคุกก่อนอย่างแรกอะแล้วเอา
รถไฟ
เอามาทำอะไร
เอามาทำไมวะ
เออเอามาทำอะไร
ปืน
ติดคุก
เออติดคุก
ยิงนะเฮ้ย
ไอ้ปืนจำเป็นปืนจำเป็น
พัดลม
ฮะ
พัดลมจำเป็น
พัดลมจำเป็น
ปืนจำเป็น
พัดลมจะเป็นอ่ะ
พัดลม
ไฟฉาย
จำเป็น
จำเป็นเพื่อ
จะเป็นดิ
ไอ้นี่ไงเดินป่าตอนกลางคืน
แม่
เออแม่เอามาทำไม
เออเฉยเฉย
เฉยๆก็ได้อะ เฉยๆก็ได้เฉยๆก็ได้
เฉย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 
พัดเอ่อไมโครโฟน
ๆเอามาทำไม
ทำอะไร
เอามาทำไม
เอามาทำไมฮะ
เข็มกลัด
นี่ผมว่าเอามาทำไมมันเยอะมากเลยนะ
เข็มเข็มเอามาทำไมเอามาแค่ฟันเหรอ
เอามาทำไม
เอามาแค่ฟันเหรอ
ยาดม
จำเป็น
จำเป็นจำเป็น แบบโดนแดดแดดกรุงแดด
เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
ต่อไปคือยาหม่องครับยาหม่อง
ประเทศไทยเยอะ
อย่ามองจำเป็นดิ
จำเป็นเหมือนกัน
จำเป็นเหมือนกัน
พอๆกันกับไอ้ยาดมเลย
หอมเหมือนกัน
รถยนต์
เฉย
เฉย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 ๆ
ฮะรถยนต์เลยนะ
มัน ใช่
ๆเออ
เฉยเฉย
รถรถปิดประตู
ก็ก็เผื่อก็เผื่อแบบได้ขึ้นรถอะไรพวกเนี้ย
ถุย
ติดคุกไป
จำเป็น
ประตู
ใครมันจะมาขับรถให้วะ
มาทำไม
กรกรประตูจำเป็น
เอามาทำไม ฮัลโหลเอามาทำไม
เอามาทำไม
เอามาทำไมเอามาทำไมเอามาทำไม
เอามาปิดประตูอ่ะจำเป็นสิ
สมอง
จำเป็น
เอาติดคุกไปเอ้ย
เสื้อสีขาว
แต่จะติดคุกด้วย
เสื้อสีขาว
เออเฉยเฉย
เฉย
อย่าดีถ้ามีเพราะมันเลอะง่ายมาก
เออเออเออ
ๆใช่
หลอดไฟ
เอามาทำอะไร
เอามาทำไม
เออเอามา
ฮะ
เอามาทำกล้วยอะไร
ไม่มีไม่มีสายอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ต่อไปคือ
เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บอันอันอันที่อันที่สามมันแปลกๆนะ
อันไหน
อ่ะอันที่สามที่ อันข้างๆเออแปรงสีฟันนะแปลก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอานี้เถอะเอานี้เถอะ เอานี้เถอะลำลำโพงไว้ไหน
เออไม่ก็
ๆเอามาทำไม
เอามาทำไมอ่ะ
ถุย
ปัน ปันจะเอาไปใส่เอาไป
ต่อไปคือ
แปรงฟัน
ต่อไปคือ
แปรงสีฟันจะเป็น
จะเป็น
จำเป็นสิ
โจ
ติดคุก
อะไรอ่ะ
เอาโจรมา
แฮกเกอร์
โจร
แฮกเกอร์
โจร
ติดคุกดิ
โจรติดคุกไป
หนังยาง
อย่าง
เอามาโดดยางไงจำเป็นจำเป็น
จำเป็น
จะเป็น
เอาไปถีบเพื่อน
จำเป็นเอามาดีดใส่เพื่อนจะเป็น
หนังสือ
เอามาทำไม
หนังสือ เอ้ยอัน เฉยเฉย
เฉยๆอ่ะเฉย
เอาไว้อ่านคลายเครียด
ขี้
ๆที่ ติดคุก
ติดคุก ติดคุก
<laughs>
แต่ละอย่างที่มันเอามานะ
กระเป๋า
ดีนะกินข้าวเราย่อยแล้ว
จำเป็น
จำเป็น
เป็นอ่า
ว่าจะอ้วกแล้วเห็นเห็นขี้แล้วจะอ้วก
ดีนะกินข้าวมาแล้ว
แป๊บนึงปวดหัว จะอ้วก
เร็วเร็วเร็ว
กางเกงขายาวจำเป็นครับ
เกงขายาวจำเป็นสีดำสีดำด้วยจำเป็น
ยุงเยอะ ยุงเยอะ เฮ้ยผมเห็นโบรุโตะว่ะ <laughs> นารุโตะแล้วก็
จำเป็นดิ
โบ
ไม่รู้
ต่อไป
รุโตะโคตรจำเป็น
ยัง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 
โอเคโอเคโอเค
จำเป็น
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
กางเกงในครับกางเกงใน
เฉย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 
จำเป็น
เออจำเป็นก็ได้นะดีถ้ามีเอ้ยจำเป็นเผื่อเล่นน้ำไงเล่นน้ำเล่นน้ำ
ดีถ้ามี เป็นเออเออ
ขนมดีถ้ามีดีถ้ามี
ดีถ้ามี ดีถ้ามี
มี
ติดคุก
ดีถ้ามี
เอาไป
ทำอาหารเองไง
ไม่ไม่เขาเขาก็มีมีดไว้ให้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออต่อไปคือหมวก
หมวกจำเป็นแดดร้อน
อัน
ดีถ้ามี
อันนี้ถ้ามีได้ได้ได้
หมวกจำเป็นแดดมันร้อน
อันจะบอกอะไรให้นะอันชอบโบรูโตะมากกว่าซาสึเกะอีก
เอิ่มชุดปฐมพยาบาล
เรียกไปก่อน
ผมชอบโกโจมากกว่าซาสึ
ฮะอะไรนะ
ชุดปฐมพยาบาล
เกะ
เออรถเออจำเป็นจำเป็น
เออดีถ้ามีดีถ้ามี
เครื่องประถมเอ้ยจำเป็น
เออ
แบบอยู่ดีๆหัวแตกอ่ะ
ดีถ้ามีไม่งั้นมันหนักไปเว้ยกระเป๋าเราโอ้โห จะใส่สามสิบโลเลยเหรอ
ทีวี
ฮะจะ
เออลืมไปเขาก็มีรถพยาบาลให้แล้วนี่หว่าทีวีเอามาทำไมวะ
ใส่สามสิบโลเลยเหรอ พี่เอามาทำไม
ไปไหน
ฮะเอามาโยนเล่นเหรอ
ตะปู
อะไร
ตะปู
เอามาทำไม
โคกดิ
ติดคุก
ติดคุกดิเอามาทิ่มเพื่อนอะ
โคก
โคล่า ดีถ้ามี สดชื่นเลย
ดีถ้ามีสดชื่นดี
ก็
คบเพลิง
เพิ่ม
ดีถ้ามี
เฉยๆ
ดีถ้ามี
เขาทำเขาเพิ่มให้เราเองไม่ต้องไม่เป็นไร
คบเพลิง
เอาหาทำไมตัน แบบมันต้องที่ส่องแสงสว่างนั้นได้ไอ้ต้มน้ำด้วยด้วย
ฮะ
รองเท้าไน
เดี๋ยว
เอาเอาไปจุดกับไม้ไงเอาไปจุดกับไม้
กี้ทาวิสกอต รองเท้าไนกี้ทาวิส
รองเท้าจำเป็นสิใครใครจะไม่ใส่รองเท้าไปวะ
เท้าเอามาทำไม ข้างเดียวเหรอ
ไม่รวมรวมรวมเอามาสองข้างไม่ได้ขี้เกียจ
เอิ่มหูฟัง
เอามาทำไม
เอามาทำไมไม่ถ้าถ้าถ้าอยู่บ้านนะเออผมเอาให้เลยจำเป็นแต่อันนี้ไปเข้าค่ายเอาไปทำไมวะ
อันนี้เอามาทำไมอ่ะเอาเข้าค่ายลูกเสือเอามาทำไม
โอ้ยช่วยอะไร
หน้ากระเป๋า
นาฬิกา
เปล่า อันอันอันนี้เป็นนาฬิกาข้อมือหรือเป็นนาฬิกาติดฝาผนังบ้าน
ฝาผนังบ้าน
เอามาทำไม
ฝาผนังบ้านเอามาทำไม ถ้าเป็นนาฬิกาข้อมือก็ก็ว่าไป
ช้อน
อุ้ย
อย่าง
เห็นอะไรบางอย่างแปลกๆว่ะ
ช้อนเออเฉยเฉย
เห็นอะไรบางอย่างแปลก
เออว่ะ
บ้าน โบรุโตะเอาไว้
อัน
เอาไว้จำเป็นจำเป็น
อ่า
ๆเห็นเห็นเห็น
ไม่บอลต่อเอาไปติดคุก
นารูโตะ
จำเป็น
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วต่อไปคะต่อไปนะคะนมเปรี้ยว
โอเค
ถ้าเขาไม่เอาไว้ส่งวันนี้ฉันจะไม่มันเจ
เออ ดีถ้ามีก็ได้
ถ้ามี
ท้องแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนมเปรี้ยวไปไหนนมเปรี้ยว
ขี้ได้
ดีถ้ามีดีถ้ามี
ไปไหน
เอากินไว้ขี้ได้
ดี ดีถ้ามี
เผื่อขี้ไม่ออกก็เราจะได้
โอเค ต่อไปเอ่มแชมพูสระผม
เอ่อจำเป็น
จำเป็น
จำเป็นดิตัวเหม็นตัวเหม็นไม่ตก
ต่อไปไฟแช็กฮะ
หัวหมู
เฮ้ย
ใช่ใช่เอ้ยดีดีถ้ามีเว้ยไม่จำเป็นก็ได้นะ
เฮ้ยอันนี้จำเป็น จำเป็น
นี่ถ้ามีเหอะ
แบบเขาเขาทำอาหารเอง
ให้เขาให้เราทำอาหารเองเว้ยเผื่อเราจุดไม่ได้เราก็เอาไฟแช็กไปดิ
เออแต่เขาก็มีเตรียมให้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ เถอะ
ทำเถอะอย่างนี้แหละ ลูก
ลูกโตติดคุก
ติดคุก
ติดคุกดิจะช่องนี้บินไม่เอาไม่อยากจะช่องนี้จะช่องบิน
เอาเอาเอาเซนเซอร์หน้าลงด้วย
เอาเอาอันใหม่ อย่าชอบบิน ไม่ใช่ชอบมาด้วย
ยาสีฟันเอามาดิ
อย่าอย่า
จำเป็น
จำเป็นอยู่
ไม่ตอนตอนเราพูดชื่อเซเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
ลุงตู้
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมีสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
หลักไฟดิสโก้
เฉยเฉย
เอามาทำไม
เฉยเฉย
เอามาทำไม
อ๋อยังเห็นยังเห็นบางคนเอาไฟดิสโก้มาเปิดเลย
หนักกระเป๋า
สบู่สบู่
เบสบู มันรักเหรอเฮ้ยเอาไปเลยจำเป็น
จำเป็น แต่อย่าทำตกก็พอ
จำเป็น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 
ถ้าอยู่ในห้องน้ำผู้ชายก็อย่าทำตกก็พอ
ดินสอ ดินสอ
ห้องน้ำผู้หญิงไม่เป็นไรแต่ห้องน้ำผู้ชายอ่ะ
ที่สอนอะ ดีถ้ามี
น่ากลัวมาก
ที่สอนดีถ้ามี
โอเคครับจบแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้
ใช่ อุ๊ฟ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 
Tierlist ของเราแล้วจะจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มีใครบางคนงอแงด้วยคะคลิปนี้
อันนี้ครับบ๊ายบายครับ
ห้า